หน่อย ยังดันทุรัง ประมุขซู ประมุขว่าและประมุขหัว สมาคมโอสถของท่าน3คนขาดคุณสมบัติที่จะได้รับ 10,000 เหรียญทองจากตระกูลมู่ของข้า ตอนนี้ข้าเต็มใจเสนอ3เหรียญทองเพื่อซื้อสมาคมทั้งหมดของท่าน3คนรวมกัน เอาไปแบ่งกันคนละเหรียญ
อะไรนะ1เหรียญทองงั้นเหรอ
ประมุขมู่ ท่านกำลังพยายามทำให้เราขายหน้าหรอ
โชคดีที่เราฉลาดพอที่รีบตกลงรับข้อเสนอ ถ้าเราลังเลอีกหน่อย เราคงไม่ได้10,000 เหรียญทอง
ใช่ แม้ว่ามันถูกไปที่จะขายสมาคมโอสถในราคา 10,000 เหรียญทอง แต่มันยังมากกว่าที่ประมุขทั้ง3คนได้รับ ในท้ายที่สุด พวกเขาได้กันคนละ1เหรียญทอง พวกคนแก่ดันทุรัง3คนนี้สมควรยากจนแล้ว ดูเหมือนประมุขซูไม่พอใจราคานี้ เอาแบบนี้เป็นไง ข้าจะให้โอกาสประมุขซูอีกครั้ง ถ้าท่านสัญญากับข้า1ข้อ ข้าสามารถรับรองได้ว่าสมาคมโอสถหลินช่วยของท่านจะปลอดภัยและอยู่ดี ข้าสามารถหานักปรุงโอสถคนใหม่ให้ท่านได้ ท่านคิดว่าไง ทั้งหมดที่ท่านต้องทำตอนนี้ก็คือส่งตัวแม่นางว่านเอ๋อมาให้ข้า
อะไรกัน ข้าอีกแล้วหรอ ทำไมข้ามักตกเป็นเป้าหมายของคนลามก
ประมุขมู่ ตั้งสติหน่อย เรามีนักปรุงโอสถอยู่แล้ว เราไม่ต้องการให้ท่านให้โอกาสเรา ตอนนี้ข้าทำได้แค่ฝากความหวังทั้งหมดไว้ที่หยางเฉิน ข้าหวังว่าเขาจะไม่ทำให้ข้าผิดหวัง ประมุขซู ท่านนี่ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา ท่านพูดว่าท่านมีนักปรุงโอสถ เช่นนั้นก็เชิญตัวเขาออกมาให้เราดูสิ ข้าอยากเห็นว่าสมาคมโอสถหลินช่วยเล็กๆของท่านจะไปหานักปรุงโอสถได้จากที่ไหน
ข้าคือนักปรุงโอสถของสมาคมโอสถหลินชุ่ย
พี่หยาง
หืม ไอ้หนูนี่พูดว่าไงนะ เขาพูดว่าเขาเป็นนักปรุงโอสถหรอ ฮ่าฮ่า ประมุขมู่ ท่านล้อเราเล่นหรอ หลอกเราทุกคนด้วยไอ้หนุ่มนี่ ทั้งที่ยังไม่โตเป็นผู้ใหญ่ จะมีนักปรุงโอสถที่หนุ่มขนาดนี้ภายใต้ท้องฟ้าได้ยังไง ท่านไปจ้างขอทานข้างถนนที่ดูเหมือนนักปรุงโอสถมากกว่าเขายังดีกว่านะ ใช่แล้ว เพื่อกลายเป็นนักปรุงโอสถ ต้องบ่มเพาะอย่างหนักเป็นเวลา 30-40 ปี ไอ้หนูนี่จะเป็นนักปรุงโอสถได้ยังไง
เพื่อดึงเราขึ้นมาจากการสิ้นเนื้อประดาตัว ประมุขซูไร้ยางอายจริงๆ แม้แต่จงใจโกงเรา
โชคดี เราฉลาดพอที่ไม่ฟังคำของประมุขซู และคว้าเงิน10,000 เหรียญทองได้ทันเวลา ประมุขซู พ่อหนุ่มคนนี้จะเป็นนักปรุงโอสถได้ยังไง
เขาเป็นนักปรุงโอสถจริงๆหรอ
เรื่องนี้ หยางเฉินกลั่นยาเม็ดสำเร็จแล้วหรือยังนะ
พวกท่านทุกคนมีคำถามมากมายเกี่ยวกับตัวตนของข้าในฐานะนักปรุงโอสถ ยาเม็ดได้ถูกเตรียมไว้แล้ว ทุกท่านตามข้าเข้าไปดูในห้อง
อะไรนะ เขาปรุงยาเม็ดได้จริงๆหรอ เขาคือนักปรุงโอสถหรอ
นักปรุงโอสถที่อายุยังน้อย นั่นเป็นเรื่องโกหก
ไม่ว่าโกหกหรือไม่ แค่เข้าไปหาความจริงข้างใน
ข้ารู้ว่าพี่หยางจะทำได้อย่างแน่นอน
มันต้องเป็นเรื่องโกหก ข้าไม่เชื่อว่ามีนักปรุงโอสถที่หนุ่มขนาดนี้อยู่บนโลก เจ้าเป็นคนปรุงยาเม็ดทั้งหมดนี่หรอ มันคือน้ำทิพย์เยียวยาบาดแผล
มันรู้สึกเหมือนกับว่ากลิ่นของยาเม็ดพวกนี้หอมกว่ายาเม็ดที่ปรมาจารย์จางปรุงถึง10 เท่า
พ่อหนุ่มตรงหน้าเราเป็นคนปรุงยาเม็ดนี่ขึ้นมาจริงๆหรอ
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ